หนูเล็กเปิดภาพบ้านปัจจุบันอลังการขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าโควิด อีกหนึ่งดาราสาวสวยที่ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วสำหรับหนูเล็กก่อนบ่าย ที่ต้องบอกเลยว่าเธอเก่งมากๆ แบ่งเวลาได้ดีทั้งทำงานในวงการบันเทิง ดูแลลูกและขายของ บอกเลยค่ะว่าต้องตบมือกับความเก่งให้รัวๆเลยและล่าสุดเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ทำให้ว่างมาสักระยะหนึ่ง หนูเล็กก็ได้ผุดไอเดียต่อเติมบ้านตัวเอง ที่ต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้นอนดึกเพราะว่าชอบนั่งดูบ้าน โควิด 2 ปีทำให้บ้านพี่ยาวออกยาวออก พอแล้วนะโควิด ไม่มีพื้นที่จะต่อเติมแล้ว นี่ปี 65 กำลังทุบรั้วทำใหม่อยู่ ถ้ายังอยู่ปีหน้าจะเปลี่ยนสีหลังคาใหม่เลยนะคอยดู สาธุ ขอให้หมดปีนี้เถิด บอกเลยค่ะว่างานนี้เห็นบ้านของหนูเล็กแล้ว ถึงกับร้องว้าว เพราะว่ายิ่งต่อเติมก็ยิ่งสวยอลังการ ถึงขั้นเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเข้ามาชมไม่ขาดสาย